I love that sound, baby.
ตัวเอง วันนี้วันเกิดเขานะตัวเองลืมหรือยังเอ่ย
ไม่ลืมครับเขาเตรียมของขวัญมาให้ตัวเองด้วยแหละ อาตัวเอง
ไม่เอาอ่ะปีที่แล้วก็ช็อกโกแลตไปแล้วนะ
อานี่ตัวเอง
ไม่เอาอ่ะตัวเองวันครบรอบตัวเองก็ให้เขาแล้วนะ
อานี่ตัวเองเขาซื้อหมีมาให้แหละ
ไม่เอาอ่ะตัวเองตัวเองให้เขาจนเขาไม่มีที่นอนแล้วนะ
งั้นตัวเองตามเขามา งั้นตัวเองอ่ะรอเขาอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห
ตัวเองเขาอุตส่าห์แบกรถมาให้ตัวเองแล้วนะ
เขาไม่เอาอ่ะมันใหญ่ไป
ตัวเอง แบบนั้นน่ะขอได้ปะขอได้ปะ ขอได้ปะ
จะดีเหรอตัวเอง
ตัวเอง เราขอถามอะไรตรงๆหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอ
การที่เราเป็นแฟนกันอะ เรื่องเซ็กส์สำคัญไหม
สำคัญดิ ไม่สำคัญอ่ะเราจะห่วงตัวเหรอ
โอ้โห คิดไกลไปนู่นเลย เราหมายถึงว่า ตัวเองคิดที่จะลองกันไหม
เดี๋ยว มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะเป็นสามีภรรยากันหรือยัง
โอเค งั้น กลับไปเดี๋ยวเราไปดูฤกษ์แต่งงานกันนะ
เฮ้ยอย่า อย่า นี่เรากำลังจะเสียตัวนะเว้ย เฮ้ย แต่เขาก็จะพาเราไปดูเรื่องแต่งงานนะ แล้วไงวะ ก็แค่ดูฤกษ์อะไม่ได้แต่งจริงๆซะหน่อย เอาหน้าจะได้ไม่เสียเที่ยวไง นี่เราจะห่วงเสียเที่ยว แต่ไม่ห่วงเสียตัวเหรอวะ ลองดูไง มันอาจจะเพลินก็ได้ จะยอมเขาตอนนี้ หรือจะยอมเขาตอนแต่งไปแล้ว ก็เหมือนกันเลยนะ นี่ก็พูดคนเดียวนะเนี่ย
นี่ตัวเองยังไม่พร้อมที่จะมีเซ็กกับเขาใช่ไหม
สงสัยอ่ะ ของแบบเนี้ยฉันลองกันไม่ได้หรอก
เค เขาเข้าใจ
เขาขอโทษนะ เขารู้ที่ตัวเองพาเขามาที่เนี่ย เพราะว่าตัวเองอยากจะซ่อมเขา แต่เขากลับทำทุกอย่างพังหมดเลย เขาทำลายชีวิตตัวเองด้วยใช่ไหม
ช่างเถอะ คนคนเดียวไม่มีสิทธิ์อะไรขนาดนั้น ยังไงก็ไม่ถึงตายหรอก
ตัวเองโอเคใช่ไหมอ่ะ
เรารับไม่ได้
เราขอโทษจริงๆนะ จะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
ช่างมันเถอะ ไปกลับบ้าน
เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆรักแท้ต้องรอกันได้ การที่เรามีเซ็กส์ในวัยที่ไม่เหมาะสม นอกจากจะอันตรายแล้ว ยังไม่ควรกระทำด้วยนะ
เออแล้วเขาต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะ
อืมตัวเองก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานไง ถ้ารักเขาจริงอ่ะก็ต้องรอเขาได้ดี
นั่นสินะเพื่ออนาคตของเราสองคน
แต่ถ้าตัวเองทนไม่ไหวจริงๆ ต้องรู้จักป้องกันนะ
ใช้นี่ใช่ปะ
นอกจากจะป้องกันการตั้งครรภ์แล้ว ยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะ
เออแล้วเขาต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะ
แล้วรอได้ปะล่ะ